รีโวสองจุดแปด เอาลอยตัดต่อเฟืองท้ายเดิมแปลงใช้เบรกเดิมของอ้าวนี่ไม่ใช่แปลงใช้เบรกเดิม <laughs> อันนี้เป็นเบรกเพลาลอย กระทะขอบสิบห้า ทำเบรกมือให้เรียบร้อยเบรกมือของเดิมมันอยู่ครับเผื่อเวลาใช้กลับเหมือนเดิม แหนบชุดบนสามตัว แล้วก็มียี่สิบมิลตัวหนึ่ง สิบหกมิล ห้าตัว เอาไปทำไม ทำที่แขวนยางให้เรียบร้อยครับ พกไฟสี่ตัว ไปครับไปแล้วรถไปแล้ว เสร็จเรียบร้อย อ๋อมีตกเตง ตกแต่งบูทจะนิ้วเลยครับ เรียบร้อย ตามกระบะวิ่งหน่อยนะครับอะไรสามปึ๊บปะ ชุดนี้ เบรกเพลาลอยสามหมื่นสามนะครับเพิ่มเพลาเดิมขอบห้าเพิ่มสองพัน ไปเลย อันนี้กำลังดามกระบะ หย่อยอยู่นะครับ ดามล่าง ดามร่างเสร็จเรียบร้อย โดยช่างเละแล้วครับช่างเละ ช่างเละดามกระบะ หูช่างหย่อย อืม เป็นไงพังเลยแล้ว พังเลย เสร็จไหมวันนี้เสร็จไหมเนี่ย เสร็จอะ สองวันแล้วไม่เสร็จยังไง เดี๋ยวของรถไปทำอย่างอื่นหายอันนี้ชุดใหญ่ครับ
เมื่อวานไม่มีของอะไรเลยอ่ะ
ไม่ว่ามี
เลย
ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเลย <laughs> อืมตกใจหมด ตามชุดใหญ่ครับคันนี้ ครับรถมารอใส่กระบะแล้ว <laughs> แต่กระบะยังไม่เสร็จ เสร็จแน่ๆช่างเล็กเรา
สี่ประมาณสักสี่โมง
ชุดใหญ่ครับ
เดี๋ยว
เสาหน้าสี่ตัว แล้วก็มีคาดซุ้มครับ จัดเต็ม วันนี้เสร็จแน่นอนนะ เสร็จแน่นอน <laughs>